สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าวเอ่อจะยังไงดี จะประเมินภาพการเมืองหรือเอาตลาดหุ้นไทยก่อนพี่สุโชติ
<laughs>
อ่า มันก็เรื่องไปด้วยกันแล้วกันนะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
เอาเลยประเมินเลย
คือสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ ก็ประเด็นข่าวเมื่อวานนี้ที่ทำให้ตลาดผันผวนช่วงบ่ายนะครับ ก็คือประเด็นในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ผมอยากให้ไฮไลท์เนี่ยคือถ้าสังเกตกันดีๆนะครับ
ค่ะ
คนที่ขายหุ้นไทยเมื่อวานนี้เนี่ยคือนักลงทุนสถาบันกับนักลงทุนรายย่อยคนไทย
อืม
ขณะที่ต่างชาติซื้อสุทธิ นะครับ เพราะฉะนั้นที่ถูกขายลงมาประมาณเกือบๆสิบจุดช่วงบ่ายเนี่ย น่าจะเป็นคนไทยขาย
อืม
นะครับ แต่ว่าต่างชาติเนี่ยไม่ได้แคร์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ fund flow ยังไหลเข้าต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายเป็นการซื้อสุทธินะ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับ น่าจะมองในมุมนี้มากกว่านะ ต่างชาติก็คงจะมองในมุมเดียวกันก็คือผลเชิงจิตวิทยาเชิงลบอาจจะมีบ้างนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ทางอดีตต้องบอกว่าท่าน นายกประยุทธ์ก่อนละกันนะฮะ ยังไม่มีคำตัดสินออกมานะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนกับไปพักนะฮะ แล้วก็ทีมครม.ก็เป็นชุดเดิมนะครับ ต่อให้มีคำตัดสินออกมานะครับ ก็ เลือกนายกคนถัดไปก็เป็นรองผู้ว่ารองนายกคนถัดไปขึ้นมาอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้านักลงทุนต่างชาติมองในมุมนี้ แล้วก็เชื่อว่านะครับว่าในช่วงของครึ่งปีหลังเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตามภาคการท่องเที่ยวนะครับ ในมุมนี้เนี่ยผมก็เลยเชื่อว่านักลงทุนต่างชาติมองว่าไม่น่าไม่น่าขายหุ้นนะครับ น่าจะซื้อกลับ น่าจะซื้อสวนนะ ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เม็ดเงินฟันฟลอเนี่ยยังไหลเข้าไทยแบบค่อนข้างแข็งแกร่งต่อเนื่องอยู่นะครับ เพียงแต่ว่านะครับในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ ช่วงสองวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเม็ดเงินต่างๆมันจะเริ่มนิ่งๆบ้างละนะครับ วันนี้อาจจะเป็นแรงซื้อกลับนะครับ แต่ว่าวันศุกร์นี้อาจจะเริ่มนิ่งๆบ้างนะครับ เพราะว่าทุกคนคงจะรอดูการสัมมนาที่แจ็คสันโฮล
ค่ะ
นะครับ ในช่วงของวันศุกร์สัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่าผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าต่อให้งานสัมมนาทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ในเฟดออกมาพูดในเชิงที่ว่าต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าลงมาน่าซื้อสำหรับหุ้นเหมือนเดิมนะเพราะอะไรนะฮะ ตอนนี้เนี่ย Fed Fund Future มีการปรับน้ำหนักเฟดการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้เนี่ยขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เดิมใน ศูนย์จุดห้า นะครับ ตอนนี้ปรับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วเช้าวันนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตลาด price in ในส่วนของตรงนี้ไปแล้ว ถ้าผลสุดท้ายแล้วเฟดขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่าก็ตาม หุ้นจะขึ้นแล้ว
อืม
นะครับ หุ้นจะขึ้นต่อนะครับ ผมก็เลยมองว่าลงมาน่าซื้อนะครับ มองเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือภาพรวมก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับ ผม ยังคงมองเหมือนสัปดาห์ก่อนก็คือกองทุนไทยตกรถ นะครับ แล้วก็เตรียมออก trigger fund เพราะฉะนั้นเขาไม่มีเหตุผลในการไล่หุ้นตามฝรั่งนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นลักษณะที่อยู่นิ่งๆนะครับ รอนะครับ ถ้าเกิดว่าหุ้นไทยมีการพักตัวลงมาตามภาวะตลาดต่างประเทศเนี่ย ก็ถือเป็นจังหวะในเรื่องของการเข้าซื้อของกองทุนไทยเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสไปที่หุ้นที่มัน under own ทั้งหลาย คือหุ้นที่อยู่ในสเปคของกองทุนได้ ซื้อในฐานะของ trigger fund ได้ แล้วก็ให้ อัลฟาได้นะครับในลักษณะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายรอบนี้นะครับสำหรับหุ้นที่ลอยๆไปแล้วเนื่องจากฝรั่งเข้าซื้อเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะไม่น่าตามนะครับไม่น่าตามนะครับมีอยู่ข้อ let profit run นะครับไม่ต้องตามละมาหาตัวที่อยู่ล่างๆนะครับแล้วก็กองทุนไทยซื้อได้ดีกว่านะครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสรุปก่อนโดยโดยแนวรับของ
ครับ มาดูที่ SET
SET วันนี้เนี่ยอยู่
มาดูแนวรับแนวต้านของ SET ก่อนนะครับเมื่อกี้เป็นภาพรวมนะฮะแนวรับแนวต้านของ
ครับครับ
SET นะครับวันนี้เองนะครับเขายืนเหนือเส้นสองร้อยวันแบบ เอส เอ็ม เอ นะครับที่ทะลุขึ้นมาก็คือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับตอนนี้พยายามทดสอบ high เดิมที่ทำเอาไว้นะครับที่เมื่อกี้คุณแสบพูดไปก็คือหนึ่งหกสี่สองนะครับถ้าผ่านหนึ่งหกสี่สองได้นะครับแล้วก็ไม่หลุดตรงหนึ่งหกสามห้านะครับจะเป็นลักษณะการ breakout ขึ้นไปยกกรอบฟิโบนัชชีขึ้นไปต่อเนี่ยผมมองถัดไปก็คือหนึ่งหกหกศูนย์นะครับก็คือบวกอีกสักเกือบเกือบยี่สิบจุดได้นะครับถ้าวันนี้ยืนเหนือหนึ่งหกสี่สองได้นะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านนะครับแนวรับ
อืม
ก็คือเส้นสองร้อยวันที่ผ่านขึ้นมานั่นเองนะครับก็คือแถวๆหนึ่งหกสามห้าอันนี้สองร้อยวันแบบ เอส เอ็ม เอ นะครับแล้วก็ถ้าหลุดหนึ่งหกสามห้านะครับไม่ไม่น่าตกใจนะครับอย่างที่บอกไปผมเชื่อว่ากองทุนไทยรอซื้อหุ้นอยู่นะครับ
อืม
ถัดไปก็อีกสักสิบจุดก็คือหนึ่งหกสองห้านะครับก็จะเป็นรับถัดไปนะฮะ
โอเคชัดครับไปที่ตัวหุ้นฮะพี่สุโชติฮะวันนี้หุ้นอะไร
อืม ค่ะ
ครับ
น่าสนใจครับ
ครับเข้ามาดูที่หุ้นนะครับก็อย่างที่บอกไปผมขอเป็นไซส์ที่กองทุนไทยเล่นได้แล้วก็หุ้นยังขึ้นไม่เยอะหรือยังไม่แพงนะครับหรือฝรั่ง คือซื้อเราไม่ต้องกลัวฝรั่งขายใส่นะครับตัวแรกนะครับผมไปดูตัวที่เมื่อวานมี Opp Day ก่อนแล้วก็น่าสนใจคือตัว อี พี จี นะครับ Eastern Polymer Group นะครับถามว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ
อืมค่ะ
ไตรมาสที่ผ่านมานะครับเป็นไตรมาสที่หนึ่งของเขานะครับเขาปิดงบเดือนมีนานะครับไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย gross margin ยืนได้แม้ว่าน้ำมันจะแพงมาก นะ gross margin นะครับอัตรากำไรขั้นต้นยืนได้เท่าเดิมเลยแม้ว่าน้ำมันจะแพงมากมันสะท้อนว่าหนึ่งเขามีการบริหารจัดการต้นทุนสองอาจจะมีการปรับราคาขายกับลูกค้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าสู่ในช่วงไตรมาสถัดไปที่ราคาน้ำมันเริ่มลง
อืม
นะฮะราคาน้ำมันเริ่มลงเม็ดพลาสติกตอนนี้ลงหนักมากนะครับแต่ว่ามันคงจะมีเอฟเฟกต์อีกสามเดือนข้างหน้านะครับมันจะทำให้
อืม
gross margin ของเขาผ่านจุดที่ต่ำสุดแล้วคือหลังจากนี้ไปเนี่ย จะขึ้นละนะครับ gross margin เขาจะบวกละนะครับจากเดิมเนี่ยทรงๆมันจะมากขึ้นนะครับในไตรมาสถัดไปอีกสองไตรมาสนะครับอันนี้มุมของ gross margin มุมของค่าใช้จ่ายนะครับที่ทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยผิดหวังกันแล้วก็มีการ downgrade กันเยอะตอนที่รายงานงบนะครับ
อืม
คือค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเนี่ยเขาพุ่งขึ้นมาตอนไตรมาสที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งคือต้นทุนชิปปิ้งต้นทุนค่าขนส่งนะฮะเยอะเลยนะครับสองเนี่ยก็คือเขามีเปิดสาขาตัว ที เจ เอ็ม นะครับร้านเรียกว่าเป็นสินค้าประดับยนต์ของเขานะครับที่ออสเตรเลียนะเปิดไปสี่ที่นะครับก็เลยมีค่าใช้จ่ายการเปิดร้านนะครับซึ่งน่าจะเกิดขึ้นครั้งเดียวตอนไตรมาสที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้นะครับไตรมาสที่ผ่านมาคือจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว อี พี จี นะครับแล้วก็น่าจะมีแนวโน้มที่ค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับอีกสองไตรมาสถัดไปละนะครับมาดูในเชิงของ valuation นะครับตอนนี้ พี อี forward พี อี ใน Bloomberg Consensus อยู่ที่สิบเจ็ดเท่านะค่าเฉลี่ยเขาแถวๆยี่สิบนะครับผมก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะ bottom ละนะครับแล้วก็เป็น หุ้นในสเปคอย่างที่บอกก็คือกองทุนไทยซื้อได้แล้วก็เท่าที่เท่าที่ผมคุยกับหลายๆท่านมานะครับคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบไล่หุ้นตามฝรั่งเป็นโมเมนตัมละเพราะว่าซื้อตามมันไม่มีประโยชน์นะครับมันไม่ไม่สามารถ outperform ได้จะ outperform ได้ต้องหาหุ้นอย่างนี้นะครับหุ้นที่ยังอยู่ข้างล่างแล้วงัดขึ้นมากำลังจะดีนะฮะ
อืม
ในส่วนของตัวกราฟบ้างนะครับ อี พี จี ในเชิงกราฟนะครับตอนนี้กราฟของตัว อี พี จี เนี่ยเป็นลักษณะที่ sideway up ขึ้นมาแต่ว่าน่าจะติดเส้นสองร้อยวันอยู่ตรงแถวๆสิบบาทแล้วก็ถัดไปก็คือ สิบจุดสอง นะสิบบาทจนถึง สิบจุดสอง เป็นแนวต้านนะครับแนวรับสำหรับตัว อี พี จี นะครับผมมองแถวๆบริเวณ เก้าจุดเจ็ด นะ เก้าจุดเจ็ด นะครับเป็นแนวรับนะครับ เก้าจุดเจ็ด แล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางที่ เก้าจุดห้า นะครับ
ครับผมอ้าว
ค่ะ
อี พี จี ตัวแรกชัดเจนครับ อีกตัวหนึ่งครับ
ครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับตัวที่สองนะครับเป็นตัวที่แม้ว่าราคาหุ้นเขาเป็นทรงที่ขึ้นมาก็จริงนะครับแต่มันยังไม่ได้ขึ้นแรงมากนะครับตัวนี้ผมยังชอบอยู่ก็คือตัว ที เอฟ จี นะครับตัวหมูไก่ในไทยนี่แหละนะครับคือหมูแพงมากไก่แพงเหมือนกันนะครับแล้วก็หมูเนี่ยตอนนี้
อืม
supply ตึงนะแล้วก็ทางผู้บริหารไกด์มาว่าเนี่ยมันเจอน้ำท่วมอีกเนี่ย supply มันจะไม่มาอีกนะครับสำหรับหมูนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตึงต่อจนถึงปลายปีเป็นอย่างน้อยเลยนะครับสำหรับหมูไทยนะครับเพราะฉะนั้นพอหมูแพงนะครับตอนนี้ยืนเหนือหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลสำหรับหมูหน้าฟาร์มนะครับซึ่งถ้าเป็นในอดีตเนี่ยแค่หกสิบบาทเนี่ยก็กำไรเยอะมากแล้วนะครับร้อยบาทนี่คือเยอะมากๆนะครับแล้วก็พอหมูแพงอย่างนี้ปุ๊บนะครับไก่นะฮะไก่ที่เป็น
อืม
season ส่งออกไตรมาสที่สามนะครับอ่า supply ไก่ในบ้านเราก็ถูกปล่อยออกไปอีกนะครับขณะที่หมูแพงเนี่ยอ่าก็ต้องมีผู้บริโภคบางส่วนแหละนะครับที่ switching นะครับจากหมูมากินไก่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไก่ก็จะแพงต่อเหมือนหมูเนี่ยครับในลักษณะนี้มันก็จะเป็นลูกโซ่ไปนะครับไตรมาสที่สามกำไรน่าจะดีกว่าไตรมาสที่สองนะครับแล้วก็ไตรมาสที่สี่ก็ดีต่ออีกนะฮะแต่อาจจะ soft ลงบ้างจากไตรมาสที่สามเพราะมันเป็น high season ส่งออกนะครับย้อนมาดูต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับ ต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยแม้ว่ามันจะเริ่มนิ่งๆแต่มันลงมานะฮะลงมาจาก high เยอะเหมือนกันทั้งถั่วเหลืองทั้งข้าวโพดนะครับก็ลงตามราคาน้ำมันนั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับตัว ที เอฟ จี นะครับหมูไก่แพงต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างเริ่มลงนะครับอาจจะยังไม่เห็นผลที่ไตรมาสนี้นะครับเพราะว่ามันมี lag time อยู่นะครับส่วนใหญ่เขาเก็บกันสามเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นตัว ที เอฟ จี เนี่ยผมก็เลยมองว่าเป็นหุ้นที่กำไรยังไม่ผ่าน peak นะฮะกำไรยังมีโอกาสโตต่ออีกนะครับในส่วนของตัว forward พี อี ตอนนี้อยู่แถวๆแปดเท่านะครับก็คือคาดกำไรเนี่ยพุ่งขึ้นไปเกือบๆ ห้าพัน ล้านปีนี้นะครับในส่วนของตัวแนวรับแนวต้านสำหรับตัว ที เอฟ จี นะครับผมมองแนวรับที่หกสามห้านะหกสามห้าแล้วก็วันนี้เนี่ยจุดที่เขาติดมาตลอดเลยก็คือ หกจุดห้า ถ้าเกิดว่าผ่าน หกจุดห้า ได้ high เดิมที่ทำเอาไว้ หกเจ็ดห้า น่าจะถือน่าจะทดสอบได้นะครับเพราะฉะนั้นต้านคือ หกจุดห้า ถัดไปคือ หกเจ็ดห้า และถ้าเบรกสองกรอบนี้ได้ปุ๊บนะครับถัดไปผมขอยกไปที่เจ็ดบาทเป็นเป้าหมายได้นะครับสำหรับตัว ที เอฟ จี stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงนะครับตรงแถวๆบริเวณ หกจุดหนึ่ง นะฮะ
อืมค่ะ
ครับผมอ้าวนะครับพี่มนต์ครับเราเหลือเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งเชิญคำถามเลยครับ
อ่า ค่ะ ไปที่นักลงทุนขอกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับท่องเที่ยวเปิดเมืองค่ะเซนเทลค่ะ
ครับ
CENTEL
ครับ CENTEL นะครับดีในเชิงของ performance นะครับแต่นักวิเคราะห์เรามองว่าหุ้นเขาแพงไปนิดนึงนะฮะก็คือ
อืม
upside มันเริ่มตึงๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเทรดเทรดได้นะครับอยู่ในมุมของการเทรดเท่านั้นนะครับคือเราให้เป้าหมายที่
ค่ะ
สี่สิบหก นะฮะสำหรับตัว CENTEL นะครับ
ค่ะ
ในเชิงของการเทรดนะครับตัว CENTEL เองนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตีกรอบเป็นลักษณะของ Up Trend Line Channel เล็กๆตอนนี้รอบนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับเป้าหมายจะอยู่แถวๆ high เดิมแถวๆสี่สิบหก บาทกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายพื้นฐานที่เราทำนะฮะนั้นเป็นแนวต้านนะครับที่เป็นเป้าหมายในส่วนของแนวรับนะครับตัว CENTEL นะครับผมมอง สี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางที่
ค่ะ
สี่สิบสาม ไว้หน่อยนะครับตอนนี้เป็นลักษณะการ sideway ค่อนไปทาง sideway up นะครับ
ค่ะอ่าตัวต่อไป เค เค พี ค่ะ
ครับ เค เค พี นะครับตัวธนาคารเกียรตินาคินนะครับเป็น
ค่ะ
sideway up ค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่ดีดพ้นเส้น สองร้อย วันขึ้นมาได้ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ถ้าตีกรอบ Up Trend Line Channel ขึ้นไปนะครับจะมีเป้าแนวต้านนะครับเอ่อ high เดิมที่เป็นยอดเดิมของเขาเนี่ยอยู่ตรง เจ็ดสิบสอง นะครับแล้วก็ถ้าเป็นกรอบ Up Trend Line ข้างบนเนี่ยผมมองแถวๆเจ็ดสิบสามนะเพราะฉะนั้นต้านคือ
ค่ะ
เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม รับนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเปิดกระโดดไปหน่อยนึงนะครับอาจจะมีการย่อตัวลงบ้างเล็กน้อยนะครับก็ผมมองว่าอาจจะลงมารอรอรับแถวๆบริเวณสัก
อ่า ค่ะ
เจ็ดสิบจุดห้า นะครับ เจ็ดสิบจุดห้า จนถึง เจ็ดสิบ นะ เจ็ดสิบจุดห้า จนลงมาจนถึง เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางไว้หน่อยนึงนะครับตรง หกสิบแปดจุดห้า
ค่ะต่อไปดูโฮมค่ะ
ครับสำหรับตัวดูโฮมนะฮะตัวดูโฮมตอนนี้ pattern กราฟของเขาเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลงแต่ว่าพยายามที่จะขึ้นไปทดสอบ สองร้อย วันอยู่เมื่อวานนี้แล้วไปต่อไม่ไหวนะครับ pattern กราฟเลยดูไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เริ่มที่จะผงกหัวลงแล้ว
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องยืน sideway ก่อนนะฮะให้ได้ก่อนนะครับตรงแถวๆบริเวณ สิบห้าจุดเก้า นะครับเป็นแนวรับสำคัญนะครับ สิบห้าจุดเก้า อย่าหลุดนะฮะถ้าหลุดเนี่ยน่าจะน่ากังวลนะครับก็คือจะเป็นการซึมลงไปหาแนวรับถัดไปแถวๆบริเวณ สิบห้า บาทได้นะครับเพราะฉะนั้นดูตรง สิบห้าจุดเก้า นะครับถ้าใครมีอยู่ก็อาจจะดูตรงนี้ถ้าหลุดให้ขายก่อนนะครับลงรอ short against port ลงไปรอรับ สิบห้า แต่ถ้าไม่หลุดนะครับ sideway ออกข้างได้นะครับแนวต้านก็จะอยู่ สิบเจ็ด แล้วก็เป้าหมายนะครับที่น่าจะขึ้นไปทดสอบก่อนก็คือสิบ บริเวณเส้น สองร้อย วัน อี เอ็ม เอ ตรง สิบแปด บาทนะครับ
ค่ะอ่าตัวต่อไปวาอัพค่ะ
ครับตัว วา อัพ นะครับกราฟเนี่ยเป็นการดีดตัวขึ้นมาที่ค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าใครเข้าวันนี้อาจจะผมมองว่าช้าไปหน่อยนึงเนื่องจากว่าเขากำลังทดสอบ
อืม
สองร้อย วันอยู่แล้วก็เปิด gap Bollinger Band นะครับ band overbought ในระดับ Daily นะครับอาจจะต้องมีการพักบ้างนะแต่พักแล้วน่าซื้อนะครับพักแล้วน่าซื้อขอพักแถวๆสักบริเวณ สามเก้าหก นะสามเก้าหก นะครับหรืออีกกรณีหนึ่งคือไม่พักเลยคือแรงจริงนะของจริงนะมาจริงแล้วนะครับคือดีดพ้น
อืม
สี่ศูนย์สอง นะครับตรงนั้นคงจะไม่พักแล้วนะครับคงจะต้องเป็นลักษณะการ follow buy เป้าแนวต้านจะอยู่ตรง สี่จุดหนึ่ง จนถึง สี่จุดสอง นะครับแต่ขอให้พ้น สี่จุดสอง สี่ศูนย์สอง แบบมี volume แน่นๆนะครับอันนั้น
ค่ะ
follow buy ตามนะครับเป้า สี่จุดหนึ่ง จนถึง สี่จุดสอง แต่ถ้ายังไม่พ้นอย่างที่บอกนะครับรอรับ สามเก้าหก นะครับ
อืมอ่ะอีกตัวหนึ่งค่ะตัวเล็กหน่อยสปาค่ะสปา
สปานะครับมาไม่ไม่ได้เล็กมากนะครับ ตัวนี้ถือเป็นตัวที่อยู่ในไฮไลท์ของกองทุนได้เหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
นะฮะกองทุนก็ก็ก็ซื้อตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวสปาแล้วก็เป็นตัวที่เกาะธีมเปิดเมืองได้ดีเลยนะครับเพียงแต่ว่าราคาหุ้นเขาอาจจะขึ้นไปเยอะไปนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีcatalyst
ค่ะ
หนุนในเรื่องของกัญชงเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับสองเรื่องเลยก็เลยหนุนให้หุ้นเขาหุ้นเขาเป็น sideway up ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ คือใครตามตอนนี้อย่าเพิ่งตามนะครับรอให้เขาย่อนิดนึงดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้upside เริ่มเต็มเหมือนกันสำหรับตัวสปานะครับ
ค่ะ
ในเชิงของพื้นฐานที่นักวิเคราะห์ของเราทำเนี่ยนะครับตัวสปานะครับเราให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่ เก้าจุดสี่ เพราะนั้นมันเริ่มเต็มๆแล้วนะครับอาจจะต้องรอพักสักนิดนึงนะฮะซึ่งผมมองว่าแนวรับที่ที่ที่เขาต้องยืนให้ได้ก่อนคือ เก้าจุดสอง ถ้าหลุด เก้าจุดสอง นะครับรอพักข้างล่างเลยนะครับอาจจะต่ำเก้าบาทลงมานิดนึงหย่อนๆไปรอซื้อตรงนั้นน่าจะเหมาะสมนะครับก็คือ เก้า บาทลงมาจนถึง แปดจุดแปด นะครับก็จะเป็นอยู่ในกรอบ แนวรับ uptrend line ของเขารอบเล็กๆ รอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูจุดแรกคือ เก้าจุดสอง ถัดไปนะครับถ้าหลุดปุ๊บไปรอซื้อข้างล่าง เก้า บาทจนถึง แปดจุดแปด นะครับแต่ถ้าไม่หลุด
ค่ะ
เก้าจุดสอง นะครับแนวต้านนะครับแนวต้านด้านบนนะครับแนวต้านด้านบนเนี่ยสำหรับตัวสปาผมมองเอาไว้แถวๆบริเวณซักเอ่อถ้าเกิดว่าดีดพ้น เก้าจุดห้า ซึ่งเป็น high เดิมที่ทำนะครับถัดไปก็คือ เก้าจุดเจ็ด นะครับ
อืม ขออีกตัวสุดท้าย ที ซี เอ็ม ซี ค่ะ
ครับ ที ซี เอ็ม ซี นะครับเอ่อกราฟของเขาเนี่ยลงมาแตะเส้น สองร้อย วันพอดีตรง หนึ่งเจ็ดหก นะฮะแล้วก็ยืนได้เริ่มที่จะช้อนตัวขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มช้อนตัวขึ้นเหมือน อาร์ เอส ไอ เหมือนกัน อันนี้ Trading นะครับผมไม่รู้พื้นฐานนะครับ
ค่ะ
Trading ได้นะครับแนวต้านเนี่ยนะครับเส้นค่าเฉลี่ยกองรวมตัวกันอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งจุดเก้า ตรงนั้นเป็นต้านสำคัญ ถ้าเกิดว่ายืนเหนือ หนึ่งจุดเก้า ได้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะการช้อนตัวขึ้นแล้วนะครับต้านถัดไปก็จะอยู่ตรงแถวๆสองบาทบวกลบนะเพราะฉะนั้นดู หนึ่งจุดเก้า นะครับผ่านได้ต้านถัดไป สอง บาท แต่ถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งจุดเก้า นะครับแนวรับจะอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งจุดแปด stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงนะครับตรง สองร้อย วัน อี เอ็ม เอ นะครับตรง หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
เอาละครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่สุโชติครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ